สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเสียบยอดอะโวคาโดนะคะ เราจะเปลี่ยนสายพันธุ์เป็นสายพันธุ์บูธ7นะคะ เพิ่งจะสั่งของมาวันนี้ เพิ่งถึงวันนี้สดๆร้อนๆเลยนะคะ สายพันธุ์ดี สายพันธุ์บูธ7นะคะ ที่เราจะมาทำการเสียบยอดในวันนี้นะคะ ส่วนต้นตอนะคะ ก็เป็นต้นตอเป็นเมล็ดที่เราซื้ออะโวคาโดมารับประทานนะคะ จากนั้นเราก็จะนำเมล็ดมาเพาะไว้นะคะ ตอนนี้ก็โตพอที่จะเสียบยอดได้แล้วนะคะ เป็นต้นตอได้แล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำการเสียบยอดแบบสายฟ้านะคะ ต้นตอก็จะปาดเฉียงไว้แบบนี้นะคะ ส่วนยอดพันธุ์ดีนะคะ เราก็จะพันด้วยพาราฟิล์มไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ การเสียบยอดแบบสายฟ้านะคะ ก็จะเป็นสลักแบบนี้นะคะ ดูที่แผลนะคะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากที่เราเสียบยอดพันธุ์ดีไปแล้วนะคะ เราก็จะพันแผลด้วยพาราฟิล์มนะคะ พันให้แน่นเลยนะคะ หลังจากที่เราพันพาราฟิล์มเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะติดสายพันธุ์ไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการไม่หลงลืมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็เป็นวันแห่งความรักนะคะ 14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ เสียบยอดอะโวคาโดสายพันธุ์บูธ7นะคะ รอยแผลด้านบนนะคะ เราก็จะทาด้วยน้ำยากันเชื้อรานะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการเสียบยอดอะโวคาโดสายพันธุ์บูธ7ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 นะคะ ค่ะสำหรับในกระบะนี้นะคะ ก็เป็นการเสียบยอดอะโวคาโดเหมือนกันนะคะ ก็หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็น 034 นะคะ พบพระ 48 นะคะ พบพระ 08 นะคะ แล้วก็แม็กซี่โครานะคะ เราเสียบยอดไปเมื่อวันที่ 31 มกราที่ผ่านมานะคะ ก็อายุ 14 วันนะคะ บางต้นนะคะก็จะแตกยอดออกมาใหม่แล้วนะคะ เช่นต้นนี้นะคะ ก็มียอดออกมาใหม่ให้เห็นแล้วนะคะ บางต้นก็ยังไม่มียอดนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะมียอดเล็กๆ ทะลุพาราฟิล์มออกมาให้เห็นแล้วนะคะ ค่ะสำหรับต้นนี้นะคะก็นี่ค่ะ มีสองต้นงอกในเมล็ดเดียวนะคะ เราก็จะเสียบสองสายพันธุ์นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ 034 นะคะ แตกยอดออกมาใหม่แล้วนะคะ ส่วนอีกกิ่งนี้นะคะก็จะเป็นแม็กซี่โครานะคะ ค่ะ เราก็จะได้สองสายพันธุ์ในต้นเดียวนะคะ เนื่องจากว่ามีสองกิ่งนะคะ กิ่งนี้นะคะก็จะเป็นสายพันธุ์ 034 นะคะ แตกยอดให้เห็นแล้วนะคะ ส่วนอีกกิ่งนี้นะคะก็จะเป็นแม็กซี่โครานะคะ อายุ 14 วันเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นแม็กซี่โคลาเหมือนกันนะคะ เสียบไว้หลายสายพันธุ์นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะแตกยอดออกมาใหม่แล้วนะคะ เราเสียบไว้หลายต้นหลายสายพันธุ์นะคะ เนื่องจากว่าจะนำไปปลูกในที่ต่างจังหวัดนะคะ หากต้นพร้อมแบ่งปันนะคะ เราก็ยินดีที่จะแบ่งปันในเพจนะคะ ใครที่สนใจก็กดติดตามเพจครูบ๋อมแบ๋มเกษตรผสมผสานไว้นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ